สวัสดีเจ้าเจ้าป้าเจ้า <laughs> แดดทอด แดดทอดไม่ทอดบ่เจ้า ตอนนี้ก็อันห้าโมงแล้วเจ้า น้องปิ่นกินข้าวแล้วซื้อไก่ทอดมือน้องปิ่น มาพอบรรยากาศบ่ค่อยได้หันบรรยากาศตอนเมื่อวัน มาพอตอนนั้นแรงเจ้า ลุ่มปุ่นนะเจ้า ติดเจ้าป้าจะจี้ไปนี่ตอนนี้เดี๋ยวเจ้าป้าจะลงไปโต๊ะตอนนี้เจ้าน้ำเลิกอยู่ แล้วก็พอบรรยากาศ บรรยากาศดอยนางนอน ดอยจ้องบ้านเฮาเจ้า ดอยจ้องแม่สาย ออกไปประมาณห้าหกกิโลเจ้าถึงละ เจ้าบรรยากาศ ปีนี้อันน้ำนัก เข้าก็เลยเขียวเขาปูข้าวกันข้าวงาม โอเคเจ้า เดี๋ยวเราไปดู ว่าเจ้าป้าจะได้ก่อวันนี้เอาหลังแปรซอกตาสองเส้นเกิงลงเหมือนเดิม ไปเจ้าไปป้ากันหลุมน้ำห้วยเจ้า มันมานเจ้า ปลาสร้อยข้างร้ายหนึ่งตัวเจ้า อันฝันจะได้เป็นล่ำเป็นเหลือเจ้า หัวปลาลุดปลาลอนเจ้า <laughs> สุมาเจ้า ได้ลูกป่าพันป่าเจ้า <laughs> ปลานิลน้อยสามตัวเจ้า เจ้าป้านึกว่าบ่ได้เจ้า ปลาสไตล์หนึ่งตัวเจ้า โอ้ย ขำอ้อย <laughs> จะป้ากระลุ้นลุนโลดเจ้า ปลาตะเพียนใส ที่อย่างงี้นี่มันหล่นเอาหลังเกาะน้อยเดียวที่เวลาอยู่ในจับนี่โอ้โห ติดจับนี่แก เยี่ยใดก็มาออก โชคดีนะเจ้าตัวนี้ ปลาอย่างเจ้าปลาสไตล์เจ้า <laughs> กว่าจะได้แต่ละตัวโลดนี่กา ปลาตะเพียนทรายหนึ่งตั๋วเจ้า ปลาสร้อยกลมหนึ่งตั๋วเจ้า ว้าย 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 จ๋ำพ่อไปแล้วเจ้า ตั๋วใหญ่ขนาดเลยเจ้า เฮ้ย สองเตื้อแล้วนะเจ้า ตัดนี้นะ ทะเลาะ กุดสองตีกั๋นนะ กระโดดสองรอบเจ้า เฮ้ย อารมณ์บ่ดีเจ้า <laughs> ปุดตี้เดียวก็ว่านะ สองตี้กั๋นเจ้า ปลาตะเพียนทรายเจ้า หน้าหนาวป๋าจะเก็ดเลาะเก็ดลอกเจ้า เจ้าป้าฮ้องมันว่าป๋าติดโรค มันหนาวเจ้า โอ้ <laughs> ลูกปลานิลน้อยเจ้า โอ้ย ตกน้ำ จ๋ำกะหวันคล่องละมะ ได้สองตั๋วเจ้า ปลาตะเพียนทราย ยกนี่ยิ่งกว่าลุ้นหวยอีกเจ้า จะเข้าก่อ จะติดก่อ อึ๊บอึ๊บ ลูกปลานิลเจ้า ลูกป่าพันป่า <laughs> แต่ก็ยังดีเจ้าที่มันเข้าอยู่เจ้า ปลานิลน้อยเจ้า ปลาสร้อยกลมตัวใหญ่เจ้า จะได้กระเจ้า นั่นไม่ยอมออกครับ <laughs> กว่าจะได้ป่าแต่ละตัวนี่ลุ้นยิ่งกว่าถูกหวยเจ้า ตะเพียนทรายหนึ่งตัวเจ้า นั่น ถ้ามันขำสักไงเนี่ยตึ้งจะค่อยออกเจ้า ทีละขำตั้งนอกนี่ลดเจ้า <laughs> สองตัวเจ้า ปลาสไตกับปลาสร้อยกลมเจ้าไปดิ้นแหง <laughs> ลุดออกไปเกินตัวแล้วเจ้า <laughs> กว่าจะได้แต่ละตัว ปลาสไตกับปลาสร้อยกลมเจ้า โอ้โอ้โอ้ ได้สามตัวเจ้า ปลาสร้อยข้างลายเจ้า หัวจะรอดแล้วเจ้า รอบนี้หมานเจ้าได้สามตัวก่อน <laughs> ถ้าเป็นตะกอนนี่ยังเฉยๆนะเจ้าเดี๋ยวนี้นี่กลายเป็นนักเลยเจ้า โอ้ ลูกปลานิลเจ้า ปลาสไตเจ้า โอ๊ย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 ปลาอย่างเจ้าโอ๊ยปลาอย่างเจ้าว้ายปลานายเจ้าโอ๊ยจะได้ปลาโอ๊ยโอ๊ย ได้อยู่เจ้าปลานายโอ๊ย นี่เจ้าปลานายเจ้า นานนานเจ้า ปลาสร้อยกลมหนึ่งตัวเจ้า โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้ยปลาสะเด็ด แล้วก็อันปลาสร้อยนกเขาแล้วก็ปลาแว่นเจ้า อัน เอาเงือกเอากลางหวั่นไปหมดเจ้า ตังใดก็แบบไป โอ๊ย อารมณ์บดีก็จะเอาปากก็เจ้า โอ้ยโอ้ย โอ้ย ได้ปลานิ้นตัวใหญ่เจ้า ครับปลาไส้ เป็นแม่เป็นลูกมันเจ้า ติดดังๆด้วยเจ้า มากันเป็นหมูเจ้าลูกมัน แม่มันมาแล้วก็ลูกมันมาไปเจ้า นี่เจ้าปลานิ้นตัวใหญ่เจ้า โอ้ ปลาสร้อยข้างร้ายตัวใหญ่เจ้า โอเคเจ้า ตอนนี้เกือบจะทุ่มแล้วเจ้า ห้าสิบกว่าแล้ว หกโมงห้าสิบปลาย มืดแล้วเจ้า โอเคเจ้า เดี๋ยวเราไปดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้ากันที่บ้านเจ้า ว่าจะได้นักก่อเจ้า มืดละ มองบ่หัน มันผ่อบ่หันแล้วเจ้า โอเคเจ้า มาถึงบ้านแล้วเจ้า มาดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้า วันนี้ได้นักหน่อยเจ้า ได้กิโลป๋ายเลยเจ้า ได้นักที่สุดในอัน <laughs> จำนวนตี้ไปตกวันนี้หลายๆ วันวันนี้เจ้า <laughs> นี่เจ้า ได้ป๋าในมาตั๋ว ป๋านิลมาตั๋ว นี่เจ้า เกือบๆ จะสองโลอะเจ้า ได้โลป๋าย โอเคเจ้า โอ้ย หนาวขนาดเลยเจ้า เจ้าป้าจะมาสั่นยองๆๆๆๆ ขึ้นตะฝั่งมา แล้วก็ขี่รถเครื่องมาซ้ำโดนลมแหมตั๋วก็เปียะ แล้วช่วงนี้ก่อน ตอนกลางคืนก็ยังหนาว ตอนเจ๊าหนาวขนาดเลยเจ้า แต่วันนี้ก็ เออ ก็ถือว่าม่วนอยู่เจ้า ได้อยู่ แต่ว่าเจ็บใจ๋อย่างเดียวเจ้า ปลาหลิมหลวงอะจ๋ำโพ่สองฮูมเล็งเล่นนะ โดดยังได้เตื้อ โดดขึ้นโดดลง ตกใส่แล้วก็ปุ๊ดนะเจ้า หูโพะหูโพงเจ้า <laughs> แต่ดีนะยังได้ป๋าในป๋านิลมาอยู่ โอเคเจ้า คลิปนี้ก็ถือว่า เออ ก็ม่วนอยู่ ขอบคุณนักๆ เจ้า ตี้ติดตามรับชมช่องเจ้าป้า เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นตลอดมา อย่าลืมฮักษาสุขภาพกั๋นด้วยเจ้า มาปะกั๋นคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย